ฮอดบ้านแล้ว เสียงลูกสาว อยู่บ้านก็พอยังไงไงถือเลขน้ำกันเด้อจ้าเด้องวดนี้ไปนอนโรงพยาบาลก็ฝันดี ฝันมื้อคืนสิออกมานี่ก็ฝัน ฝันคักฝันแน่จ้ะ แม่พิมพ์ว่าจังใดก็ต้องได้โชคแล้วล่ะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกคน ที่เป็นกำลังใจให้แม่พิมพ์ติดตามคลิปตลอดค่ะ งวดนี้จังใดก็ให้ได้นำกันทุกคนเด้อจ้ะเด้อแม่พิมพ์ขอค่ะขอแน่ บ่อยู่บ้านสี่คืน <laughs> ลูกสามตูกับผัวผู้หนึ่ง
ว่าสิเอาสี่คน
<laughs> ผัวสามคน
พอแล้ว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 
ไปอยู่โรงพยาบาลกะ บ่กล้าถ่าย บ่กล้าถ่ายเนาะจ้ะเนาะแม่พิมพ์ก็ลงเลขให้ เอฟ ซี เบิ่งกะ เอฟ ซี ลางคนเพิ่นก็ว่า จักให้เบิ่งอีหยังเพิ่นว่าก็จักสิว่าจั่งใดเนาะจ้ะเนาะแม่พิมพ์ก็อยากแบ่งปันจ้ะ คันบ่เว้าก็ซั่วสิได้ออกมาก็หลายมื้อเนาะ ใช้พออุทิศ
นี่ลานเพิ่นนั่นโทรมาบอกตาบ้านดุง เพิ่นบ่อยากออกชื่อออกนามแต่ว่าบางนึงเพิ่นถือห้าศูนย์
งวดบางหนึ่งเพิ่นได้หาศูนย์เด้อจ้ะ เพิ่นไปขอได้คือกัน
เพิ่น
งวดนี้เพิ่นก็ไปขอได้อีก
เพิ่นไปขอได้ เอฟซีบ้านดุง
นี่ล่ะจ้ะ ห้าแปดเก้ากับหนึ่งหนึ่งเนาะค่ะ
อืม เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นมีอันอันร่างทรงไปพร้อมเด้อ
จ้ะ อันนี้หมองนี้เพิ่นมีร่างทรงพร้อมจ้ะ
อันนี้
พี่สาวเพิ่นเป็นร่างทรงเนาะ
อืมพี่สาวเพิ่นเป็นร่างทรง
เพิ่นไปขอได้แต่ว่าเพิ่นเน้นเน้นตัวนี้จ้ะเน้นเก้าหนึ่ง
นี่ตัวนี้เน้นตัวนี้ตัวอันอันที่ถือหาศูนย์มันหันละนี่อันนี้มันถือหาศูนย์เพิ่นถือหาศูนย์
เน้นเก้าหนึ่งจ้ะ ของหมองนี้ล่ะที่เพิ่นถือหาศูนย์เนาะ
อืม
เอาวงกลมให้เพิ่นนะเพิ่นว่าเพิ่นเน้นเก้าหนึ่งเพิ่นว่า เพิ่นเป็นเป็นร่างทรงเป็นผู้เฒ่าเว้าเลยเด้ จ้ะเป็นผู้เฒ่าเว้าเลยเลขตัวนี้เนาะค่ะเนาะเก้าหนึ่งว่าซั่น
เก้าหนึ่ง
บาดนี้เอ้าคือมากันซ้ำนี่เพิ่นว่า
ว่ามันสิหลายที่ว่าไปไป
เพิ่นว่าสิอันเพิ่นให้หาศูนย์งวดที่แล้วเนาะค่ะเนาะก็บ่มีคนไปบาดนี้ พอดี เอฟ ซี เพิ่นก็มาโทรมาบอกแม่พิมพ์ไปถ่ายทำแหน่
ให้พิมพ์กับมา
ผมจะไปเข้าทรงอิหยัง
ไปอัน
ไปขอซั่นเจ้าแม่อิหยังบ่เพิ่นว่า พอดีแม่พิมพ์ก็มาเจ็บก่อน ก็เลยบ่ได้ไปเพิ่นเนาะค่ะเนาะนี่ก็เลย ล่าช้าไปตั้งสี่ห้ามื้อซั่วที่ได้ลงเราก็ถ่าอยู่เป็นหยังคือแม่พิมพ์คือบ่ลงให้เพิ่น
นี่ล่ะมันเกิดปัญหาจังซี่ล่ะเมื่อจะออกไปยามมื้อเช้านั่น
นี่ล่ะจ้ะ บาดที่นี่อันนี้อันนี้เพิ่นไปขอหม่องนึง นี่จ้ะเพิ่นไปขอหม่องนึง
วัดป่าเด่นของวัดป่าเพิ่นไปเอา
ของวัดป่านี่
วัดป่านี่ก็วัดป่าคือกัน
อันนี้ก็วัดป่าแต่ว่าหม่องนี้เป็นไปไปเขาส่งเอาเนาะจ้ะ
แต่คนละหม่อง เขาส่ง
เขาส่งเอาเพิ่นเลยเน้นเก้าหนึ่งให้เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวจะฝาก เอฟ ซี เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะ
อันนี้ก็อันนี้เพิ่นก็เน้นหนึ่งหนึ่งตัวนี้
อันนี้เพิ่นว่าเพิ่นเน้นหนึ่งหนึ่งบาท แต่แม่พิมพ์มักตัวเทิงๆพี่แล้ว นี่ล่ะค่ะ เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ ก็มีหยังก็เว้าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะจักสิว่าจังใดดอกคนสัญญามันสิเจ็บก็เจ็บกะทันหันจังซี่ล่ะจ้ะแม่พิมพ์ก็ คิดฮอด เอฟ ซี ทุกคนเด้อค่ะเด้องวดนี้จังใดก็จะต้องมีโชคนำกันคักๆขอคักขอแน่ละ ล่ะค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้ก็เนาะ
นี่แหละ งวดวันที่หนึ่ง
ว่าวันที่หนึ่งกันยา
หนึ่งกันยาครับ
พอที่จะเป็นจังไดดีใจแล้วบ่เมียกลับมาแล้ว
โอ้ยก็ดีใจแล้วเนาะอยู่ผู้เดียวก็อยู่บ่ได้เนาะจักสิอยู่จังไดก็บ่กินฮอดข้าวเนาะ
แม่นบ่ว่าแม่นดีใจตบมือไว้ท่าบ่อย่ามาเด้อติ
โอ้ยคือว่าจังซั่นเนาะบ่ได้ว่าจักเที่ยนะว่าเอาเองเด้อ
<laughs> อย่ามาเด้อติ อยู่โดนๆโลดอีเฒ่าติ ห้าแปดเก้าหนึ่งหนึ่งเพิ่นไปขออยู่วัดป่าขังมากเพิ่นว่า เพิ่นว่าอันงวดนี้คันออกก็สิคนสิไปหลายเพิ่นว่านะ ค่ะแต่อันนี้เน้นงวดที่แล้วเพิ่นได้ห้าศูนย์ตรงๆเลยเพิ่นว่านี่แหละค่ะมองนี่แหละค่ะ มองที่เพิ่นให้เก้าหนึ่งงวดนี่แหละค่ะ ถ้าถ้าออกตัวนี้ก็สิได้ไปถ่ายทำเป็นหอดหมองหอดบอลน่ะเนาะพออุทิศเนาะ
อืมก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
สิได้ให้เอฟ
แต่ว่าเพิ่นก็ว่าแนมมึงซะเกิน
ซีเบิ่ง จ้ะ
อย่าฟ้าวเชื่อเพิ่นว่าจั่งซี้นะแนมมึงก่อน
ตาเพิ่นว่าเพิ่นก็เน้นมาเก้าหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นมัก ค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อเป็นกำลังใจแม่พิมพ์จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ